สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเต็กแสงจาก T Concept นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้างาน l a z i o คลิปเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด กันนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดการต่อเติมหลังคาหน้าบ้านนะสำหรับคนที่ไม่อยากได้หลังคาที่มันเต็มผืนเต็มโซนมากมายนักนะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในงานต่อเติมหลังคานะครับเดี๋ยวรายละเอียดตามผมมาดูเลย ก่อนที่ผมจะพาไปชมและพาไปดูรายละเอียดในส่วนต่างๆของงานหลังคาหน้าบ้านกันนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันถึงคอนเซปต์การ ออกแบบและต่อเติมหลังคากันก่อนนะครับว่าทำไม ผมถึงใช้คำว่าสำหรับคนที่ไม่อยากได้หลังคาเต็มผืนนะครับก็แนะนำอยากจะพามาดูแนวทางหลังนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าลูกค้าหลังนี้อยากจะได้ตรงนี้มันเต็มผืนเหมือนปกติเพราะว่าตรงนี้ลูกค้าเอาไว้ใช้จอดรถนะครับส่วนตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมว่าพอดูดีๆเนี่ยหลังคามันเป็นผืนเป็นขยัก L เห็นไหมครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้อยากได้หลังคาเต็มโซนตรงนั้นนะครับอยากจะได้เป็นเพียงเรียกง่ายๆว่ากันสาดดีกว่าเพราะมันยื่นออกประมาณเมตรเมตรห้าสิบหน่อยๆเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวลูกค้าจะปรับปรุงพื้นที่นะครับจัดสวนให้มันดูสวยงามเลยอยากจะได้หลังคาแค่ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับทีนี้ว่ากันไปถึงเรื่องจะต้องเป็น pattern size ไหนดีจะต้องเป็นวัสดุอะไรในการมุงหลังคานะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนท้าความก่อนเห็นไอ้เจ้าหน้าต่างชุดตรงนั้นไหมด้านบนชั้นสองนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะคือห้องนอนของลูกค้านะครับซึ่งหัวนอนลูกค้าเนี่ยหันหัวติดกับผนังเลยนะครับฉะนั้นเราต้อง หาวัสดุที่มันจะ เงียบสำหรับที่ไม่รบกวนพักผ่อนในการนอนพักอาศัยนะครับแล้วพอได้วัสดุแล้วก็จึงนำไปนำเสนอกับลูกค้านะครับว่าถ้าต้องการความเงียบนะต้องการการป้องกันความร้อนสะสมภายใต้หลังคาที่มันดียิ่งขึ้นนะครับคืองบประมาณมันอาจจะเยอะสักหน่อยนะครับก็อยากจะแนะนำเป็นวัสดุไวนิลนั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับไอ้เจ้าไวนิลเนี่ยวัสดุมุงหลังคาไวนิลเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีราคาที่สูงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับหลายๆท่านยังกังวลอยู่ว่าไวนิลมันจะมีราคาแพงไปหรือเปล่านะครับซึ่งบอกตรงๆนะตอนนี้บริษัทผู้ผลิตนะครับได้คิดค้น material ออกมามากมายนะครับทำให้มันแพร่หลายมากยิ่งขึ้นราคาก็สามารถจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งถ้าลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับไม่จำเป็นต้องเชื่อผมว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันดีขนาดไหนมันคุ้มค่าต่อการลงทุนที่จะนำมาเป็นวัสดุมุงหลังคาขนาดไหนนะครับผมโดยสิ่งสำคัญของไวนิลนะครับวัสดุเขาเป็น ยู พี วี ซี ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ยู พี วี ซี มันก็คือวัสดุเดียวกับที่ทำประตูห้องน้ำบ้านของเรานั่นแหละอ่านะครับถ้าจับภายนอกดูมันจะคล้ายๆพลาสติกหน่อยนะแต่หลายๆท่านก็ยังกังวลว่าในเรื่องอายุการใช้งานมันจะสั้นกว่าเมทัลชีทหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น ยู พี วี ซี นี่ผมบอกไว้ตรงนี้เลยคือทางบริษัทผู้ผลิตนะครับเขา warranty อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนั้นเราไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยนะครับส่วนสีเนี่ยข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือสีของเขา มันจะมีสีตัวเลือกสีเนี่ยให้ได้น้อยสักหน่อยนะครับไม่ได้หลากหลายเท่าเมทัลชีทนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลพอนำมาปูแล้วเนี่ยในเรื่องของลิ้นที่มันเป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นชิปล็อกเวลามาต่อแผ่นมาทาบแผ่นนะ ก็จะทำได้ดีกว่าการทาบแผ่นของเมทัลชีทนะครับไอ้เรื่องปัญหาการรั่วการซึม มันก็จะทำได้ดีกว่านั่นเองโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับไอ้พวกคุณสมบัติของวัสดุอะไรต่างๆนะครับเราก็อธิบายกันเป็นพอสมควรแล้วเนอะท่านผู้ชมน่าจะทราบรายละเอียดของคุณสมบัติของวัสดุที่เราเลือกใช้สำหรับหลังนี้กันแล้วนะครับในส่วนของ pattern ของโครงสร้างอะไรต่างๆพวกขนาดของอาเสแปรจันทันนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะในเรื่องของ detail มากมายนักนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการอธิบายมีการบอกไปเนี่ยค่อนข้างหลายคลิปมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปช่วยติดตามหรือไล่ดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางการติดตามไว้ให้นะครับในส่วนของวันนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของงานต่อเติมเราดีกว่านะครับมาดูเจาะลึกในเรื่องของเสาแผงบ้างนะครับการเก็บงานของตีนเสาเนี่ยเราทำกันแบบไหนนะครับโอเคมาเริ่มกันนะครับสำหรับหลังนี้เสาคู่หน้านี้นะครับเราก็ได้ออกแบบไว้เป็นเสาแผงหรือบางท่านก็จะเรียกว่าเสาแต่งนะครับซึ่งมันคือเสาชนิดเดียวกันนะครับผม อธิบายถึง pattern ที่เราเลือกใช้สำหรับหลังนี้ก่อนนะครับ pattern ที่เราเลือกใช้เหล็กคู่นี้นะครับเราจะใช้เป็นเหล็กขนาดสี่คูณสองนิ้วนะครับเหล็กด้านในเนี้ยตัวที่แต่งลายขั้นลายเนี่ยเราจะใช้เป็นเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับส่วนเหล็กขั้นกลางนี้จะขนาดเดียวกับไอ้เจ้าเหล็กคู่นี้เลยถ้าถามว่าต้องเป็นลายนี้ pattern นี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าต้องบอกงี้ครับไม่ใช่นะครับเราไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนั้นลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ชอบหรือมี reference ในใจมาให้เราดูได้นะครับหากมีแบบที่ชอบมาแต่ถ้าไม่มี reference นะครับไม่ได้มีแบบที่ต้องการมาให้ทางเรานะครับก็จะจัดให้ตามมาตรฐานของบริษัทเลยว่าเสาแผงของเราเนี่ยจัดไว้ที่แบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูการเก็บงานการจบงานของตีนเสาของบริษัทเราบ้างไหมนะครับนี่ก็คือไอเนี่ย ทำไมจะต้องหล่อเป็นปูนงานดิบๆไว้อย่างนี้เหรอทำไมมันดูไม่สวยงามเลยนะครับซึ่งผมบอกอย่างนี้ มันอาจจะดูดิบไปสักหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงการเก็บงานแบบนี้ข้อดีมันคืออะไรบ้างให้ท่านผู้ชมเนี่ยนึกภาพตอนยังไม่มีไอ้เจ้าก้อนปูนนี้ก่อนนะครับเวลาเราจะตั้งเสาเนี่ยหรือยึดเจ้าตัวเสาเนี่ยกับพื้นปูนเราเนี่ยพื้นโรงรถเราเนี่ยเราต้องมีการวางเพจเหล็กใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีการเจาะรูเพื่อยึดยึดพุกเหล็กเข้าไปแล้วก็ขันน็อตใช่ไหมครับฉะนั้นไอ้พวกจุดรอยเชื่อมหรือพวกจุดหัวพุกเหล็กหัวน็อตเนี่ย ต่อให้เราทาสีกันสนิมหรือทาสีจริงยังไงนะครับ ภายภาคหน้าอายุของมันเนี่ยก็จะทำได้ไม่ไม่ดีเท่าการที่เราเก็บงานด้วยปูนแบบนี้นะครับ โอกาสที่น้ำหรืออะไรต่างๆ มันจะกัดกร่อนพวกจุดต่อพวกนี้มีค่อนข้างเยอะกว่า ฉะนั้นเมื่อเรารู้จุดด้อยมันจุดที่อาจจะทำความเสียหายได้ในอนาคตนะครับ เราก็จะทำการป้องกันไปให้ลูกค้าเลย โดยทำการหล่อปูนปิดไปเลย หล่อทับไปเลย เก็บงานให้สวยนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานจะคงทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเสาฝั่งตัวบ้านของหน้างานนี้กันบ้างไหมครับ หน้างานนี้เราก็ใช้เสาเดี่ยวในการตั้งเสาแยกโครงหลังคาอีกเช่นเคย แต่สังเกตไหมว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าหลังที่แล้ว มีขนาดที่เต็มกว่าอ้วนกว่าหลังที่แล้ว เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าขนาดที่เรานำมาใช้กับหน้างานนี้นะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าหน้างานที่แล้วนะครับ หน้างานนี้เราเลือกใช้เป็นเหล็กขนาดสี่คูณสี่นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่ามันมีผลเรื่องอะไรเหรอทำไมต้องใช้คนละขนาดขึ้นอยู่กับวิศวกรผู้ออกแบบนะครับ สถาปนิกผู้ออกแบบว่าโหลดที่เขาคำนวณมาได้เนี่ยมันมีผลมากมายในการจะต้องเปลี่ยนขนาดหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าถามแบบอตอบแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็คือมันมีผลในเรื่องความสวยงาม เพราะว่า pattern size หลังคาเนี่ยมันมาเป็น เอ็กซ์ แอล แล้ว พอเสามันเป็นสี่คูณสี่เนี่ยมันก็จะดูเต็มดูแน่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตรงโรงรถจบกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเชื่อมต่อที่มาเป็นกันสาดหน้าบ้านกันบ้างไหม หรือจริงๆอ่ะหลังคาตรงนี้เขาเรียกกันว่าหลังคา canopy นะครับผม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันพิเศษยังไงมันยากยังไงเหรอน้องต้องพามาดู คือผมบอกอย่างนี้จุดที่จะเชื่อมมาเป็นตัว L ด้านนี้นะครับ ต้องทำดีๆนะครับคำนึงถึงระยะยื่นก็ดี หรือว่าการเชื่อมต่อหลังคาให้มันดูเนียนเป็นผืนเดียวกันเนี่ยรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะยื่นเมื่อผมผมพูดไปข้างต้นนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะยื่นเท่าไหร่ก็ได้ ใช้โครงเหล็กอะไรก็ได้นะครับ เราต้องอดูข้อกำหนดของเขากันก่อน มันมีข้อกำหนดทางวิศวกรรมกันอยู่นะครับ ว่าหลังคาที่ไม่ตั้งเสาเนี่ยสามารถยื่นได้ระยะที่เท่าไหร่ระยะกี่เมตรกี่เมตรถึงจะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมบอกเลยแล้วกัน หลังคาเนี่ยมีความยื่นแบบไม่ตั้งเสานะครับ ไม่ควรที่จะเกินเมตรห้าถึงเมตรแปดนะ อันนี้กรณีที่ใช้แขนค้ำล่างนะครับ เป็นระยะที่ปลอดภัย ถ้า สอง เมตรเราได้ไหมน้อง สอง เมตรได้ครับ แต่ต้องเป็นการดึงบนและอ่าดึงบนจะใช้เป็นแป๊บเหล็กเหล็กกล่องหรือว่าสลิงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องอิงจากวิศวกรที่ต้องคำนวณโหลดให้ดีนะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านอาอาจจะโดนใครแนะนำมาก็แล้วแต่อุ้ยมันยื่นได้ สาม เมตรนู่น ไม่ได้นะครับ อันตรายพอสมควรเลย พอเราไม่ตั้งเสาเนี่ยเรายื่นขนาดนั้นนะระยะขนาดนั้นเนี่ย ท่านลองนึกภาพเวลาลมมันมาแรงๆเลย งัดเนี่ยไปได้ง่ายๆนะครับ สั่นปุ๊บปุ๊บโอ้โหจะพังหรือเปล่าน้อง อันตรายนะครับ ฉะนั้นเราต้องสอบถามกับทางผู้รับเหมาหรือทางบริษัทที่เข้ามาต่อเติมให้เรานะครับว่า น้องแนะนำได้เลยระยะประมาณไหนมันถึงจะถูกต้องตามข้อกำหนดวิศวกรรมนะครับ ซึ่งหลังนี้เราแนะนำลูกค้าไปที่มีระยะยื่นที่เมตรห้าสิบเซน นะครับ ก็เพียงพอแล้วสามารถตั้งแขนค้ำเดี่ยวได้อ่ะสวยงามดูอ่าไม่ได้อยากได้เป็นเต็มผืนก็แนะนำระยะนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่ง เรามาต่อกันที่อ่ารางน้ำกันบ้างไหม รางน้ำของเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ เรามีให้ท่านเลือก สอง สเปคนะครับ ก็คือสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ กับสแตนเลสเกรดสองศูนย์หนึ่งนะครับ ซึ่งหลังนี้เลือกใช้เป็นสแตนเลสเกรดสองศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสีท้องรางเนี่ย ลูกค้าเลือกได้นะครับ ว่าอยากจะให้เราทาสีเก็บงานให้เป็นสีเดียวกับตัวโครง หรือว่าไม่ทาอยากจะโชว์เนื้อสแตนเลสแบบหลังนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ทา นะครับ ทีนี้มาดูถึงรางน้ำฝนท่อระบายรางน้ำฝนกันบ้าง คือลูกค้าหลายๆท่านอาจจะบอกว่าบิดแบบนี้ไม่ไม่ไม่อยากให้มันบิดแบบนี้ดูไม่ค่อยสวยงามใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการหักงอ สี่ห้า องศานะครับ แอบเข้าไปฝั่งตัวบ้านให้ได้มากที่สุดนะ มันก็จะดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าลูกค้าหลาย ๆ ท่านหรือบางท่านนะครับ ถ้าไม่ชอบการที่เราเห็นท่อเถอะทะแบบนี้นะครับ ผมก็อยากแนะนำมันมีอีกหนึ่งตัวเลือกก็คือพวกโซ่ อ่าโซ่โซ่ระบายน้ำฝนนะครับ หรือเป็นพวกที่มันเป็นเหมือนอ่าถ้วยปลูกต้นไม้เล็กๆอ่ะที่เป็นซ้อนๆๆๆกันอ่ะแบบนั้นก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเลือกรับได้เลยตามที่ชอบได้เลยนะครับอ่าโอเคคุณผู้ชมก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องงานระบบไฟทั้งหมดของงานหลังคากลุ่มนี้กันบ้างนะครับ งานระบบไฟของเรานะครับ จะใช้เป็นการวิธีการเดินเป็นท่อร้อยสายนะครับ เก็บงานให้มันดูแนบเนียนดูสวยงามให้กับลูกค้าแบบนี้ในทุกๆหลังนะครับ ในเรื่องของสเปคสายไฟเบอร์สายไฟเนี่ยเราเคยพูดไปในบางคลิปแล้วอ่าก็เหมือนเดิมคำเดิมครับ ลูกค้าไปติดตามคลิปก่อนๆได้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าโคมไฟเนี่ยโคมไฟเนี่ยนะครับเมื่อพอมันเป็นหลังคาที่เป็นงานโชว์โครง เราจะแนะนำให้ลูกค้าติดเป็นลักษณะโคมเป็นกล่องลอยแบบนี้นะครับ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกอีกว่าจะเป็นกล่องเหลี่ยมหรือกล่องกลมนะครับ สีก็มีให้เลือกอีกว่าจะเป็นสีดำแบบนี้หรือสีขาวนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบเอ่อเป็นสไตล์เป็นลักษณะ two-tone นะครับ ก็สามารถเลือกเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้ เราก็จะเดินท่อร้อยสายเป็นสีขาวให้นะครับ ตัดกันดีกับสีโครงหลังคา ก็จะดูสวยงามแล้วก็ตรงตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบอีกเช่นกันนะครับ บอกเราได้เลยว่าท่านชอบแบบไหนนะครับ ความต้องการแบบไหนบอกได้เดี๋ยวเราช่วยแนะนำให้นะครับ แต่เดี๋ยวให้ตากล้องแพนนั้นดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจผิดหลังคากลุ่มนู้นตรงนั้นเราไม่ได้ทำนะครับ เป็นทางที่โครงการเขาแถมให้ลูกค้านะครับ นี่ของเราเนี่ยจะเริ่มต่อเติมที่กลุ่มนี้นี่นี่นี่ เนี่ยตัวตัวเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปเลยเนี่ยมันอาจจะดูเนียนเหมือนผืนเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราดีไซน์ให้มัน ล้อกับตัวบ้านให้ได้มากที่สุดนั่นเอง มันจะได้ดูไม่โดดเด้งเกินไปนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับรายละเอียดสำหรับงานต่อเติมหน้างานนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีความสนใจอยากต่อเติมนะครับหรือว่ามีความคิดที่อยากจะศึกษาว่างานต่อเติมเนี่ยมันต้องเริ่มแบบไหนต้องเลือกแบบไหนดีนะครับก็ทักกันเข้ามาสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะมีวิศวกรแล้วก็สถาปนิกเนี่ยคอยให้คำปรึกษาคอยให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกๆท่านได้อยู่แล้วนะครับขอเพียงแค่ติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้ยังไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับมาถามข้อมูลมาสอบถามกันก่อนเรายินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านได้เลยนะครับบริษัท THREE CONCEPT Development and Construction นะครับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบเลยครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานรีโนเวทหรือแม้กระทั่งงานสร้างบ้านนะครับต่อเติมคอนโดแล้วก็รับนะครับหรือแม้กระทั่งงานสร้างอาคารพักอาศัยเราก็ดูแลให้ท่านได้ครบวงจรเลยนะครับคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยนะครับ อ๋อนี่นี่นี่เดี๋ยวขอแนะนำเลยพอดีเลยนี่คือน้อง engineer ของบริษัทเรานะครับผู้ที่เป็นคนคำนวณโครงสร้างคำนวณ load หรือออกแบบโครงสร้างอะไรต่างๆก็มาจากคนนี้แหละนะครับเอ่อโดยที่เวลาไปหน้างานเนี่ยท่านอาจจะงงว่าคนไหนวิศวกรคนไหนสถาปนิกโดยที่ของเรานี่นี่จะมีการปักตรงอกเลยชัดเจนนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่สับสนนะครับว่าคนนี้ที่เข้ามาเป็น engineer หรือว่า architect นะครับเราแบ่งแยกให้ชัดเจนนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าในการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเวลาไปหน้างานนั่นแหละโอเคครับก็อยากขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากท่านผู้ชมเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามตามช่องทางตามนี้ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเรานะครับเราตั้งใจทำกันจริงๆวันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขาดไม่ได้เลยหนึ่งคำคมหนึ่งวัน ขนาดใบไม้เนี่ยยังร่วงเลยนะภาษาอะไรคนง่วงๆอย่างเราขอบคุณครับ